เอาส่วนที่เป็นเส้นเอ็นหนาๆออกจากชิ้นเนื้อ ตัดเอาส่วนที่เป็นไขมันออกพอประมาณ พลิกเนื้อขึ้น หลังจากนั้นให้เอาส่วนที่เป็นเส้นเอ็นบนเนื้อร่องซี่โครง รวมไปถึงไขมันและเส้นเอ็นที่อยู่ระหว่างเนื้อซี่โครงออก ตัดขอบของเนื้อให้เป็นชิ้นเนื้อสเต็ก ตัดเนื้อออกเป็นสองส่วน และทำการสไลด์เนื้อในส่วนของเนื้อสันคอส่วนปลายเป็นชิ้นบางๆ หั่นส่วนที่เป็นเนื้อสันนอกให้ได้ตามขนาดที่ต้องการสำหรับใช้ในการทำสเต็ก